ความจริงที่ว่าโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือโลกร้อนถูกบันทึกไว้เป็นอย่างดี ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่เป็นปัญหาเพราะถ้าผู้คนเชื่อเรื่องเท็จมาตรการเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจล่าช้าออกไป บี บี ซี ตรวจสอบ ห้า ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยครั้งในโลกออนไลน์ ความเชื่อผิดๆ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ใช่เรื่องจริง ใน TikTok วิดีโอภาษาสเปนเผยแพร่ข้อมูลแบบผิดๆว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่มีอยู่จริงและมีผู้รับชมหลายพันครั้ง ข้อความในโซเชียลมีเดียลักษณะนี้ยังแพร่กระจายไปในภาษาต่างๆทว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป นับตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้นแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์เชื่อมโยงอย่างชัดเจนว่านี่เป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศ ก๊าซเหล่านี้เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน เก็บพลังงานส่วนเกินในชั้นบรรยากาศโลกไว้ แล้วทำให้โลกร้อนขึ้นกว่าเดิม